สวัสดีจ้าพบกับช่อง Ying Kob Lunla วันนี้ค่ะ เดี๋ยวกบจะพาเพื่อนๆไปเที่ยว มัสยิดค่ะ ปกติแล้วกบจะพาไปโบสถ์ของรัสเซียเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้ค่ะไปจะพาเพื่อนๆไป เที่ยว ไปดูมัสยิดของศาสนาอิสลามกันนะคะ ซึ่งเป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุด ในแถบยุโรปตะวันตกนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันความสวยงามของมัสยิดนี้จะสวยงามขนาดไหนนะคะ แล้วเข้าไปได้หรือเปล่าไปชมด้านในได้ไหมหรือจะเป็นแบบไหนอย่างไรเดินทางแบบไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้า ไปจ้า
เราจะไปที่เมโทรโพสเปกมิล่านี่สายสีน้ำตาลกับสีส้มตรงนี้ เราจะออกที่สีส้มประตูสอง โพสเปกมิล่าไปเดินทางกันจ้า
เปกมิล่า ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินออกไปแล้วนะจ๊ะ เดินออกไปดูที่พื้นนี่ ถ้าขวามือจะไป เบอร์ห้าเราไม่ไป เราไปทางออก นี่เราจะไปทางออกนี่นะจ๊ะ way out นะ เบอร์สองนะจ๊ะ ไปเลยจ้ะ ออกประตูสองจ้า ออกมาก็เลี้ยวขวาเลยจ้า ขวาขวาขวา เดินจะเดินหรือจะนั่งรถราง สามารถเดินไปก็ได้แต่เดินก็ไกลเหมือนกัน ไปนั่งรถรางดีกว่า ไปนั่งรถรางดีกว่าจ้า เดินมาเรื่อยๆแล้วจ้ะ จะมีเนี่ยหน้าห้างจะมีรถรางขึ้นนะคะ
เพื่อนๆสามารถนั่งรถรางสายห้าสิบสายเจ็ด มาได้ทุกสายเลยอ่ามาสามป้ายนะจ๊ะ แล้วเราก็ ผ่านมัสยิดตรงนี้ลงป้ายนี้เลยจ้า สามารถลงได้เลย
แล้วก็เดินย้อนขึ้นมา นี่เป็นไงล่ะ สวยไหมจ๊ะ
มัสยิดแห่งวิหารมอสโก ตั้งอยู่นะคะ ใกล้กับสนามกีฬาโอลิมปิกใจกลางเมืองมอสโกนะคะ ของประเทศรัสเซีย ทั้งนี้อิสลามเนี่ยเป็นศาสนาใหญ่เป็นอันดับสองของรัสเซียเลยนะคะ มัสยิดแห่งนี้นะคะ มีเนื้อที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ตารางเมตร สามารถรองรับผู้ที่มาละหมาดได้มากกว่า หนึ่งหมื่น คน เป็นอาคาร หก ชั้น มีหออาซานสูง เจ็ดสิบสอง เมตร และโดมสูง สี่สิบหก เมตร ถือว่าเป็นมัสยิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกตะวันตกเลยทีเดียวนะคะ เข้ามาเราก็ต้องใส่ชุดแบบนี้เข้ามานะคะ เพราะว่าเป็นกฎของที่นี่ต้องสำรวมและเรียบร้อย เราก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปในตรงนี้ได้ฮะ ถ้าละหมาดก็ลงมาตั้งแต่ด้านล่าง ชุด ของผู้ชาย สวยไม่สวย นี่เราไปถ่ายข้างนอกนี่ที่ลงไปละหมาดของผู้ชาย ประตูทางเข้าของผู้ชายละหมาด จะเป็นที่ละหมาด ลงบันไดฝั่งนี้นะคะจะเป็นที่ละหมาดของผู้หญิง ก็จะลงไป เข้าประตูไป นะคะ ด้านนอกเราสามารถถ่ายรูปนะคะด้านนอกได้ นะเดี๋ยวเราถ่ายรูปเสร็จเราก็จะขึ้น ไปดูด้านบนเพราะเมื่อกี้ มีคนแนะนำบอกว่าด้านในสวยมาก เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูด้านในกันนะคะ มาเราก็จะเจอเนี่ยป้ายบอกว่าชั้นไหนทำอะไรบ้างหรือว่ามีอะไรบ้าง ที่แขวนเสื้อผ้าที่วางรองเท้าแล้วก็ ชั้นอะไรบ้างไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันจ้ะ ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยเราก็เดินขึ้นไปนะจ๊ะ ต้องเงียบๆนะคะเพราะว่าเขากำลังทำพิธีละหมาดกันอยู่ เราจะขึ้นไปชั้นสามจ้า โอ้ยสวยงามจังเลยอะ สวยไม่เคยมา ดีใจจังเลย คอยถ่ายได้ด้วย ที่เราละหมาดกัน ตรงนี้ที่เขาจะละหมาดกัน ไม่เคยมีคน เขากำลังละหมาดกันอยู่ เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกเพื่อน
وهو على
เขากำลังทำพิธีกันอยู่
قدير.
เป็นอะไรที่แบบ ไม่เคยเข้ามาในครั้งแรกในชีวิตนะ เขากำลังสวดละหมาดกันอยู่ เขาจะมีเวลาละหมาดตอนเที่ยง ไม่เคยเข้ามาครับ ครั้งแรกต้องสำรวมหน่อย
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกำลังละหมาดอยู่
بسم الله الرحمن الرحيم.
เดี๋ยวกลับกล้องแล้วเพื่อนๆดูนะคะ เสียงดังไม่ได้
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك.
عذاب النار برحمتك أرحم الراحمين. تقبل الله، والسلام عليكم ورحمة الله.
แล้ว เสร็จแล้วเสร็จพอดีเลยอะเสร็จแล้ว สลามอะลัยกุม ตรงอาคารชั้นสามนอกจากจะมีเราได้เห็นละหมาดแล้วนะคะ เอ่อ เราก็ยังเขายังมีจัด เอ่อ เป็นตู้กระจกนะคะ เป็นตู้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 เนี่ยค่ะ มีสถานที่ที่สำคัญจำลองแล้วก็มี เอ่อ หนังสือต่างๆนะคะ ที่สำคัญสำคัญเอาไว้ให้ได้ชื่นชมกันด้วยจ้ะ เอาไว้ให้ได้ศึกษาดูกันด้วยนะคะ เดินออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้ยดีมากเลยค่ะ ประทับใจมากๆเลย เป็นอะไรที่แบบครั้งแรกในชีวิตนะคะ ได้เข้าไปดูเอ่อการละหมาดในมัสยิดนะคะ ศาสนาอิสลาม มีความรู้สึกประทับใจจริง ๆ ค่ะ ดีมากๆเลย ตื้นตันมากๆเลย ขอบคุณที่พามานะคะ ผ่านอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าไม่เคยเข้าไปไม่กล้าเข้าไปคิดว่าเขาจะกีดกั้นไม่ให้เข้าไปนะคะ อันนี้เขายินดีต้อนรับ แต่ว่าเดินเข้าประตูเข้าไปเนี่ยทางเข้าเนี่ยก็จะตรวจอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ใส่ชุดคลุมสีฟ้า คลุมหน้าคลุมผมสำหรับผู้หญิงนะคะ คลุมหน้าคลุมผมให้เรียบร้อย แล้วก็อยู่แบบเข้าไปในพิธีกรรมก็อยู่แบบสงบสงบอะค่ะ ห้ามเสียงดังแล้วก็ได้ดูเกิดความประทับใจมากๆ ครั้งแรกในชีวิต ตื่นเต้นและดีใจประทับใจสุดๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณพี่ที่พามาด้วยนะคะ พี่ซาร่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ได้เห็นหลายๆเอ่อศาสนาแล้วดีใจมากๆเลยค่ะฉันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะประทับใจสวยจริงๆจ้ะไปแล้วนะ ทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ้ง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 แล้วกดติดตามให้กับช่อง Ying Kob Lunla แล้วท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ